สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ งานผมจาก Soap and Glory นั่นเองนะคะ ซึ่งมิวเนี่ยเหมือนว่าจะได้มาครบทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกันนะคะว่าทั้งหมดแล้วใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เออเนื้อสีกลิ่นเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ก็ถ้าใครได้ติดตาม Soap and Glory นะคะ แล้วก็ไปเดินที่ Boots บ่อยๆอะไรเงี้ย ร้านขายยาที่เป็นร้านที่ชื่อว่า Boots นั่นเองนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะเขาออกลายที่มันเป็นงานผมมาใหม่ แล้วก็เป็นกลิ่น Original Pink ก็แล้วกันนะคะทุกคน เป็นกลิ่นประจำแบบ แบรนด์ของ Soap and Glory เลยนั่นเองนะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะของเขานั่นเองที่มีแค่ Soap and Glory เท่านั้นอะไรเงี้ย แล้วซึ่งมิวก็เป็นคนที่แบบชอบกลิ่นนี้มากนะคะ ก็เลยแบบหลงขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวแล้วช่วงนั้นก็จะเป็นอะไรที่มันแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เลย อ่ะเรียกได้ว่าเหมาก็ได้นะคะทุกคนอ่ะนะคะก็จะมาครบทั้งลายเลยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบกลิ่นนี้อยู่แล้ว ก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะลองนะคะ แล้วก็เอามาลองกันเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี้จะมาเม้ามอยกันนั่นเองนะคะเขามีครบลายเลยนะคะแชมพู conditioner มาสก์ผมเซรั่มเซรั่มกันผมร้อนอะไรเงี้ยมิวก็จะเริ่มจากแชมพูนะคะกับ conditioner นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งลายเขาน่ารักมากเห็นไหมมันจะเป็นแบบสีชมพูขาวดำอะไรเงี้ยแล้วก็มีสีชมพูอ่อนเพื่อให้เห็นความแตกต่างอะไรเงี้ยนั่นเองนะคะแชมพูก็จะเป็นแบบสีนี้อ่าสีนี้นะคะ conditioner ก็จะเป็นสีนี้นั่นเองนะคะทุกคนตัวฝาก็จะเป็นแบบเปิดปิดแบบนี้นะคะเออเวลาใช้ก็คือจะแบบเทๆออกมาแล้วก็จะบีบบีบแล้วก็ วนๆสระตามปกตินะคะทุกคนมาในปริมาณ สามร้อย มิลลิลิตร ทั้งคู่เลยนั่นเองนะคะตอนที่มิวใช้ก็คือจะมิวจะเป็นคนที่สระผมสองรอบนะก็คือสระด้วยยี่ห้ออื่นก่อนแล้วค่อยใช้ตัวนี้นั่นเองนะคะตามแต่ปริมาณก็คือแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าแบบใช้ปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนตัวมิวก็ใช้ประมาณแบบเหรียญห้าเหรียญสิบอะไรนะคะหยอดมาแล้วก็แบบผสมนะให้มันเกิดฟองแล้วก็สระตามปกตินั่นเองนะคะจะบอกว่าในเรื่องกลิ่นของเขาก็คือกลิ่น Original Pink จริงๆนะคะแต่ว่าตัวแชมพูของเขาเนี่ยก็จะมีความ drop กลิ่นลงมานิดนึงจากที่แบบเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดอะไรเงี้ยตัวนี้จะอ่อนลงมานิดนึงนะคะส่วนของแชมพูนะแล้วก็เนื้อเขาจะเป็นเนื้อขุ่นๆขาวๆนั่นเองนะคะเขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับผมแห้งเสียปราศจากซิลิโคน mineral oil แล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนทุกอย่างก็คือปราศจากซิลิโคน mineral oil อะไรพวกนี้เลยนะคะตัวนี้เขาก็ช่วยให้เป็น moisturizing hair อะไรอย่างเงี้ยนะคะลืมบอกชื่อเต็มๆของเขานะคะก็ชื่อว่า Soap and Glory Glad Hair Day Moisturizing Shampoo นั่นเองนะคะอ่านะส่วนตัว Conditioner เขานะคะชื่อเต็มๆว่า Soap and Glory Glad Hair Day Nourishing Conditioner นั่นเองนะคะก็คือเหมือนว่าใช้ได้ทุกวันนั่นแหละนะคะทุกคนก็คือสระผมได้ทุกวันนั่นเองนะคะ Conditioner ของเขาจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นมาแบบนิดนึงแต่ส่วนกลิ่นของเขาก็คือจะแบบ drop ลงมาจากครีมหรือว่าแบบสครับอะไรที่เราเคยใช้นั่นเองนะคะจะกลิ่นจะแบบ drop ลงมานิดหนึ่งนั่นเองนะคะความเข้มข้นก็จะกลางๆนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะมีตัวที่เข้มข้นมากกว่านี้นะคะก็คือจะเป็นนี่นะคะตัวนี้เลยที่มิวแบบ เห็นครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็น Glad Hair Day Treatment Mask นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ มาในปริมาณ สามร้อยมิลลิลิตร นะทุกคนตัวเนี้ยที่วิไปเห็นตัวแรกเลยนะคะก็เลยดูว่า เอ๊ะ มันมีแบบกลิ่นนี้ด้วยหรอ ก็เลยได้มาก่อนตัวแรกนะคะ แล้วก็เลยตามมาด้วย Heat Protecting Serum ถึงจะเป็นแชมพูกับ Conditioner ในตัวสุดท้ายนี่นะคะอ่าแล้วก็มีครบทั้งลาย นะคะ ดูเนื้อก่อน ฉันชอบมากทุกคนเขาเป็นเนื้อแบบเป็นเจลเจลเป็นพุดดิ้งอะคือแบบเราควักออกมาใช่ไหมแล้วมันก็จะบุบไปพักหนึ่งแล้วถ้าปล่อยให้มันแบบทิ้งไว้ มันก็จะเนื้อก็จะคืนตัวเป็นแบบ เป็นเนื้อที่มันเป็นเรียบๆเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เองนะทุกคนแล้วก็มีความ เข้มข้นมาก จริงๆนะคะนี่คือของแท้นะคะทุกคนมีความเข้มข้นมากจริงนะคะเขาก็จะเป็นมีวิตามิน บี ห้า แล้วก็ argan oil นะคะมอบความชุ่มชื้นเพื่อปกป้องให้ผมขาดร่วงอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับผมแห้งเสียปราศจากซิลิโคน mineral oil แล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์อีกเช่นเคยนะทุกคนโดยรวมของเขาก็จะเป็นหลักๆเขาจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาอะชอบมากทุกคน กลิ่นเขาก็จะเพิ่มมากกว่าแชมพูกับ conditioner นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเขามีความเข้มข้นดีนะแล้วก็เข้มข้นมากกว่า conditioner ของเขานั่นเองนะแล้วก็สามารถควักนิดเดียวอะไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ มันก็สามารถทำให้ผมแบบดูทั่วหัวได้แล้วนั่นเองนะคะ เซรั่มนะคะ ตัวนี้เซรั่มเนื้อแบบออกน้ำมัน oil ๆนิดนึงนะคะ ชื่อว่า Soap and Glory Glad Hair Day Smoothing Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีน้ำมันบำรุงหลายชนิดมากทุกคน มี almond oil jojoba olive นะคะแล้วก็ argan อะไรอย่างเงี้ย sweet almond นั่นเองนะคะ ก็บำรุงไม่ให้ผมขาดหลุดร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่มี mineral oil ไม่มีซิลิโคนเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มาในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นั่นเองทุกคน แต่จะเห็นว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่า แอบเสียดายนิดนึง เพราะตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเหมือนเซรั่มของ L'Oreal ทุกคนที่มันเป็นแบบเนื้อขวดสีแดงๆอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เลย มันเป็นเหมือนน้ำมัน มะพร้าว feel น้ำมันมะพร้าวเลยนะ แล้วก็กลิ่น แต่กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่น Pink Original นะคะ ก็คือชอบกลิ่นของเขาเลยซื้อมา แล้วคิดว่าเนื้อเขาจะเป็นเหมือนแบบของ L'Oreal อะไรอันนั้นนะ ซึ่งมันเป็นน้ำ oil ที่มันแบบค่อนข้างจะซึมไว แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผมแบบมันอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วผมมัน เสียดายนั่นเองนะคะ แต่ว่า <laughs> ฉันจะใช้กับอะไรล่ะไหนแบบเคยใช้เยอะแล้วก็คือหัวเหนียวมากนะ หัวมันไม่ได้เหนียวแบบ ไม่ได้เหนียวแบบมันเลยขนาดนั้นแต่ว่ามันเหนียวแบบ ผมก็ไม่ได้ลื่นอะทุกคน เออ มันทำให้ผมแบบเหนียวไปสำหรับมิวนะคะ ตัวนี้นะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้นั่นเองนะเคยแบบใช้แล้วก็เป่าด้วยผมด้วยความร้อนอีกทีนึงก็คือไม่หายนะ ก็คือ ความเข้มข้นความชุ่มชื้นค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียว แต่ว่ามันชุ่มชื้นเกินไปไง เออ นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้ได้ใช้บ่อยมาก Soap and Glory Glad Hair Day Frizz Free Heat Protection นั่นเองนะคะ เออ ก็คือจะเป็นเหมือนสเปรย์ที่เอาไว้ป้องกันความร้อนก่อนการแบบไดผมม้วนผมอะไรต่างๆนะคะ ก็มาในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เช่นเคยนะคะ มีวิตามิน บี ห้า มีอาร์แกนผสมคุณค่าของเคราตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นผมแล้วก็ช่วยลดผมชี้ฟูป้องกันความร้อนจากการตกแต่งทรงผม ไม่มี mineral oil ซิลิโคนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่จริงทุกคนชอบตัวนี้มากนะคะ เขาจะเป็นสเปรย์แบบนี้ แบบนี้นะ แต่ว่ามันจะมาแบบเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราใช้ก็นวดๆแล้วก็ เน้นบริเวณปลายผมหรือว่าที่ต้องการแบบโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะมันก็จะใช้ตอนที่ผมหมาดๆเช็ดผมเสร็จอะไรเงี้ยก็คือจะแบบทานี้นะคะ แล้วก็ไปไดร์ผมนั่นเองนะคะ ก็คือทำให้ผมแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าผมโอเคเรียบลื่นแล้วก็ที่สำคัญกลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่น Original Pink นั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่แบบอ๋อปลื้มจิตปลื้มใจก็คือแบบมีความว่าดีงามมากเลยนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือชอบ ตัวนี้ก็คือ
เสียใจ
แต่วันนี้ทุกคนเราใช้ตัวนี้ผสมกัน ก็ออกมาดีนะคะ ดีเลย อันนี้มีมีหยดมาประมาณสองปั๊ม แล้วก็ฉีดด้วยนี้แล้วก็ผสมกันเออนะ แล้วก็เอามาแบบที่ปลายผมแล้วก็เป่าตามปกติ โอเค ปรากฏว่าโอเคได้ผสมกันได้นะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ใช้รวมกันดีกว่านะคะ ในในความคิดเห็นของมิวนั่นเองนะคะ แล้วทั้งหมดก็คือกลิ่นเป็น Original Pink หมดเลย ซึ่งก็คือถ้าใครชอบแบบมิวเนี่ยก็คือ สมควรไปลองจริงๆ ควรไปทำตามจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดไม่อยากซื้อทั้งหมดนะทุกคน ถ้าเป็นมิวแนะนำให้ใช้ก็จะเป็นสองตัวนี้ก็คือเป็นมาร์คผมของเขา ซึ่งที่แนะนำใช้เพราะว่ามีความเข้มข้น แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายก่อนการล้างผมอะไรเงี้ยมันทำให้ผมมีความชุ่มชื้นแล้วก็กลิ่น Original Pink คือจะติดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผมแบบลุ่มลื่นขึ้นจริงๆนะคะ กลิ่นมันจะติดผมไปประมาณวันสองวัน คือสระเป็นคนสระผมวันเว้นวันใช่ไหมก็คือกลิ่นมันยังติดอยู่จริงๆนะทุกคนถ้ามาดมใกล้ๆอะไรเงี้ยเองนะกลิ่นมันไม่ได้เหม็นแล้วก็หัวเราก็ไม่ได้เหนียวด้วยเพราะว่าเขาไม่มีซิลิโคนนั่นเองนะ ตัวนี้ก็คือใช้ก่อนการไดร์ผมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะคะ ก็คือช่วยป้องกันเส้นผมด้วยแถมยังมีกลิ่นหอมของ Original Pink ด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือจะแนะนำเป็นสองตัวนี้เลยนั่นเองนะคะ หลังจากที่มิวใช้มาทั้งหมดนะคะ ทั้งลายเนี่ยก็รู้สึกได้แล้วว่ามันไม่ได้แบบทำให้ผมนิ่มลื่นมากขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ผมแห้งเกินนะคะ ก็คือตรงหัวมันไม่ค่อยมันเลยทุกคน ซึ่งมันไม่มีซิลิโคนก็คือเป็นเรื่องจริง แต่ตรงปลายผมตรงกลางผมกับปลายผมเนี่ยอาจจะแห้งหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้มีแบบ อะไรมาเคลือบผมนั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบอาจจะแลกมาด้วยการที่มันไม่มีซิลิโคนนั่นเองนะคะ มันก็เลยผมไม่ได้เรียบลื่นเลยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าใช้ไปอาจจะแบบสักเดือนเป็นเดือนถ้าลองใช้หมดแล้วก็อาจจะมารีวิวแบบแบบใช้แล้วชอบก็ได้นั่นเองค่ะว่ามันจะชอบขนาดไหนใช้ระยะยาวแล้วมันจะเป็นแบบไหนนี่นะคะ แต่โดยรวมคือชอบสำหรับลายของผมกับงานของแบบ Original Pink นั่นเองนะทุกคนก็มาบอกทุกคนได้ฟังเผื่อใครชอบกลิ่น Original Pink แบบมิวแล้วก็จะได้ไปซื้อตามกันนั่นเองนะคะอ่ะช่วงนี้เขาก็ลดราคาอยู่ประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองค่ะ ตัวเนี้ยร้อยกว่าบาทเองอะซึ่งมันคุ้มมากนะคะทุกคนมากคุ้มมากกว่าอ่าซื้อมาร์กผมทั่วไปอีกนะคะเออแต่ลืมบอกไปว่าตัวเนี้ยใช้ทีละครั้งก็ได้นะคะ หรือว่าจริงๆก็ใช้ตอนที่เราสระผมก็ได้นะคะ มันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แล้วแต่คนชอบ แต่มันก็คือใช้ตอนที่ ใช้แชมพู conditioner เสร็จก็คือใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยนะมิวจะใช้คู่กับ conditioner รวมกันไปเลยนะคะ มันจะได้แบบเป็นล้างออกทีเดียวไม่ต้องมาล้างสองรอบนั่นเองนะคะทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ ที่มาจะมารีวิวนะคะ งานผมของ Soap and Glory กลิ่น Original Pink นั่นเองนะคะก็หวังว่าจะชอบกันซึ่งมิวชอบมากก็เลยเอามาแบบบอกให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เผื่อเผื่อใครยังไม่รู้ไงว่าแบบเขามีงานผมแล้วนะคะก็ลองไปซื้อตามกันได้นั่นเองนะคะะถ้าชอบอันไหนก็ไปตามตามกันได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ไปลองดูกันนะคะ ชอบมากเลย